สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายเอฟ'ดั้มซิ่ง ศรีสะเกษนะครับ วันนี้ครับย้ายรถมาอำเภอเมืองนะครับ บ้านหนองคูนะครับ ตำบลจาน ไม่ได้มา2 ปีแล้วครับ ปีนี้ กลับมาแก้ตัวใหม่ เพราะว่าที่บ้าน งานหมดแล้วครับรถเกี่ยวเยอะ อยู่กับศิษย์เจริญการช่างนะครับ ไม่ได้ไปถ่ายรถอื่นเลย ไม่มีเวลา เพราะว่าต้องทำงานนะครับ ข้าวยืนทั้งนั้นเลยครับข้าวมะลิใหญ่ ข้าวยืนแล้วก็ข้าวสวยด้วยครับ ข้าวไหลดีมากข้างบนน่ะ ดันสบายสบายแล้วครับข้าวยืน มาที่นี่ก็มาลงเกี่ยว จุดเดียวแล้วก็เดินเกี่ยวเลยครับ จอดรถไว้จุดเดียว ไม่ได้ย้ายเหมือนแถวบ้านผมนะ ถ้าแถวบ้านผมก็ต้องย้ายโยกย้ายครับ เกี่ยวได้10 ไร่ก็ย้าย3 ไร่ก็ย้ายอย่างเงี้ยครับ มันเสียเวลาตรงที่ย้ายรถแหละครับ แต่มาที่นี่คือ เรามาจอดจุดเดียวเราก็เกี่ยวไปเลย เหลืออีก3 แปลงนะครับ เจ้านี้11 ไร่ เกี่ยวไปแล้ว ประมาณ เท่าไหร่ล่ะ ประมาณ9 ไร่เนี่ย โอ้ไม่ใช่9หรือ8 ไร่ ว่าจะไปถ่ายนาบุญอยู่ครับในมีโอกาสได้มาเกี่ยวใกล้กันจะได้ถ่ายให้ดู ถ่ายคู่กับนาบุญครับ นาบุญก็อยู่อีกโซนหนึ่งนะครับนาบุญพัฒนาตู้แอร์คันนั้น คันนี้ก็เข้าปีที่4นะครับสำหรับฤดูการเก็บเกี่ยว ของศิษย์เจริญ เพราะว่าซื้อมาก็ 2017 ครับตอนนี้ก็ 2020 จะเข้า 2021 แล้ว โอ้ ฟางออกมาสวยนะฟาง แห้งก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็อัดได้เลยนะครับเนี่ย เกี่ยวก็ไม่ได้เกี่ยวสูงนะ เกี่ยวต่ำอยู่ เกือบ เนี่ย เหลือไว้ประมาณ20 เซน ปกติปีก่อนๆที่ผมมานะ ก็ ปีแรกเลย ที่สมัยก่อนเนาะรถเกี่ยวก็ยังไม่มีเข้ามาแถวนี้ เกี่ยวที่ยันหว่างเลยครับ ยันเช้าเลย เกี่ยวถึงตี 5เนี่ยคือพระอาทิตย์ขึ้นเลย แต่เดี๋ยวนี้ก็สูงสุดก็ ตีหนึ่ง ตีหนึ่ง 5 ทุ่มนี่แหละ คือเจ้าไหนที่เขาเอาไปตากก็เกี่ยวเจ้าที่ตากก่อน เพราะว่าวันละ60 ไร่อ่ะ ข้ามไปแปลงที่3แล้วครับ ไปตามไปถ่ายอยู่นู่นนะ เก็บไปครับเก็บ แปลงที่3ออกมาเลย อากาศก็โอ้ยแดดร้อนมากเลย เมื่อไหร่จะหน้าหนาวแบบเต็มตัวสักทีนะครับเนี่ยผม ทั้งร้อนทั้งคันเลย ถ้าเจอข้าวยืนข้าวแห้งเนี่ยอุ้ยเกี่ยวสบายพี่น้อง ดูดิ ข้าวสุก เหลืองแบบ เหลืองเต็มตัวละ น้ำก็ไม่มีนะแถวนี้ มันเป็นที่สูงอ่ะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปข้าวจะเต็มอุ้มละ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้าวบนอุ้ม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูและเข้ามาติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ